สร้างสรรค์ ผมพบว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผมได้สิทธิพิเศษในการวิเคราะห์มักได้รับแรงบันดาลใจจากผู้หญิง ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือภรรยานั่นเอง ซึ่งสังคมทั่วไปมักไม่ค่อยจะรู้ จากการศึกษาของผมพบว่ามีอยู่บ้างบางรายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหญิงอื่น หน้าประวัติศาสตร์ได้จารึกความสำเร็จของผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้รับอิทธิพลจากผู้หญิงซึ่งกระตุ้นจิตใจให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ นโปเลียน ฮิลล์ โบนาปาร์ตเป็นหนึ่งในนั้นเขาได้รับแรงบันดาลใจจากโจเซฟินภรรยาคนแรกทำให้เขาเข้มแข็งไม่มีใครเอาชนะได้แต่เมื่อตัดสินใจจะห่างเหินจากเธอความเสื่อมถอยก็เริ่มมาเยือนเขาพ่ายแพ้และถูกเนรเทศไปเกาะเซนต์เฮเลนา อับราฮัม ลินคอล์นเป็นตัวอย่างของผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ จากการค้นพบจินตนาการสร้างสรรค์และนำมันไปใช้ประโยชน์เป็นที่น่าสังเกตว่าหนังสือทุกเล่มที่เขียนเกี่ยวกับลินคอล์นมักพูดถึงประสบการณ์แห่งรักที่เขามีเมื่อพบกับแอนรัตเลตและได้ค้นพบมันและนำไปใช้ประโยชน์มันเป็นมากกว่าข้อมูลประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเพราะมันคือการเชื่อมโยงบทบาทของสัมพันธภาพทางเพศที่มีต่ออัจฉริยภาพต่อไปนี้รายนามของบุรุษผู้มีชื่อเสียงที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้น จอร์จ วอชิงตัน นโปเลียน โบนาปาร์ต วิลเลียม เชกสเปียร์ อับราฮัม ลินคอล์น ราล์ฟ วัลโด อีเมอร์สัน โรเบิร์ต เบิร์น โทมัส เจฟเฟอร์สัน อัลเบิร์ต อัปรา อัลเบิร์ต เอส แกรี วูดโรว์ วิลสัน จอห์น เอส แพตเตอร์สัน แอนดรูว์ แจ็กสัน เอริโก คารูโซ มีหลักฐานความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตและความสำเร็จของบุคคลเหล่านี้ โดยแต่ละท่านล้วนได้ครอบครองธรรมชาติแห่งกามารมณ์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างสูงยิ่ง การวิเคราะห์ข้อมูลชีวประวัติได้นำไปสู่ข้อสรุปดังนี้ 1. ผู้ที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ไม่เพียงแต่พัฒนาธรรมชาติทางเพศ แต่ยังได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการแปรสภาพพลังแห่งกามารมณ์อีกด้วย 2. คนที่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จในด้านวรรณกรรมศิลปะอุตสาหกรรมสถาปัตยกรรมมักได้รับอิทธิพลและแรงจูงใจจากคนรัก อารมณ์นี้ผลักดันให้พวกเขามีพลังใจอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้สิ่งต่างๆได้ สิ่งต่างๆ ถ้าได้ เข้าใจในสิ่งนี้แล้ว คุณย่อมเข้าใจว่าทำไมการแปรสภาพกามอารมณ์จึงเป็นที่มาของศักยภาพในการสร้างสรรค์ บทวิจารณ์ถึงแม้ว่าฮิลจะได้มุ่งวิเคราะห์เฉพาะผู้ชายแต่ในปัจจุบันนี้มีชีวประวัติของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากมาย ทางด้านธุรกิจการเมืองศาสนากีฬาวงการบันเทิงและศิลปะ โปรดจำไว้ว่าชีวประวัตินี้ค่อนข้างเป็นนามธรรมในปัจจุบันท่านผู้อ่านสามารถค้นหาข้อมูลในเรื่องสัมพันธภาพทางเพศที่สร้างแรงจูงใจกับผู้หญิงตามทฤษฎีของฮิลได้ เช่นเดียวกันนโปเลียนฮิลได้วิเคราะห์ชีวประวัติในเชิงลึกเพื่อค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างสัมพันธภาพทางเพศกับความสำเร็จของแต่ละคนทุกวันนี้เวลาเราเปิดโทรศัพท์ โทรทัศน์จะพบเรื่องรักๆใคร่ๆของหญิงชายเต็มไปหมดนั่นบ่งบอกว่าคนทั่วๆไปยังรู้สึกดีกับเรื่องทางเพศถึงแม้ว่ายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันแต่ทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงนักกีฬาสุดยอด CEO ของบริษัทนักการเมืองหรือประธานาธิบดีบางคนล้วนแล้วแต่ยืนยันทฤษฎีความสัมพันธ์ของสัมพันธภาพทางเพศกับความสำเร็จ อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่มีพลังทางเพศสูงจะเป็นอัจฉริยะไปหมด พวกเขาสร้างอัจฉริยภาพด้วยการกระตุ้นใจผ่านความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการถึงแม้ว่ามันเป็นตัวกระตุ้นหรือแรงจูงใจที่สำคัญที่สุดแต่ ลำพังพลังทางเพศอย่างเดียวย่อมไม่เพียงพอที่จะสร้างอัจฉริยภาพ ก่อนที่จะเกิดอัจฉริยภาพพลังนี้ต้องแปรสภาพความปรารถนาการสัมผัสทาง กายภาพไปสู่ความปรารถนา รูปแบบอื่นและความเป็นการปฏิบัติเสียก่อนจึงจะสามารถยกระดับ ผู้ใดผู้หนึ่งไปสู่อัจฉริยภาพได้